สุกี้ แบบซุปเกาหลี กิมจิชิแก นะจ๊ะ แบบไทยๆ มาค่ะ พี่น้องทุกคน
พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า
หลังที่มันเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ผักอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะคุณนัชยา
ต้นอ่อนทานตะวันสดๆจากสวนจ้า
ส่วนใครคะ
สวนคุณแม่เองจ้าคุณลูก
นี่ ใส่ลงไปเลย เยอะๆแบบนี้ เดี๋ยวน้องก็จะหดตัว แล้วก็หวานมาก กินเป็นสลัดก็ได้ ต้มก็ได้ ผัดก็ได้นะคะทุกคน อร่อยมาก อร่อย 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 จะปิดฝาเขา แล้วมาดูตอนสุดท้ายเรามาใส่กิมจินะคะ ตอนทั้งหมดนี่นะจ๊ะลงน้ำแบบค่อยๆ เอ๊ะ เมื่อกี้ทุกคนเห็นอะไรหรือเปล่า เราคิดว่าทุกคนน่าจะเห็นเหมือนที่เราเห็น คนเตรียมแบบข้าว ลืมตัดหมูอัดออกจาก เดี๋ยวเรามาตัดพลาสติกกันนะจ๊ะ หลังจากที่เราเอาพลาสติกออกไปแล้วนั้น เราก็ทำการเทคืนมันลงหม้อนะจ๊ะทุกคน เปิดฝากันนะคะทุกคนน้ำกำลังร้อนมากๆตอนนี้
วันนี้เชฟIRINทำเมนูอะไรจ้า
ต้มเกาหลี
น้ำกระเด็นเบาๆหน่อยจ้าเชฟ
มีอะไรเราก็จับโยนลงไป
โอ้ย my god
ความอร่อยนะจ๊ะ ใส่โคจูจังลงไป สิ่งที่ขาดตลาดตอนนี้ แต่บ้านเรามี หนึ่งช้อน แย่ อีกสักช้อนแล้วกัน
ปรุงไปเรื่อยนะจ๊ะ สูตร สูตรเด็ดนะจ๊ะ ปรุงไปเรื่อยจ้ะ
ซอสถั่วเหลือง ใส่ลงไปเลย แบบหนักมือ แค่นั้นแหละ น้ำตาลนิดนึง หนึ่งช้อน ปิดฝารอเดือดอีกหนึ่งรอบ โอ้น้ำเดือดแล้ว แต่ เราทุบกระเทียมใส่ลงไปเพื่อความหอม โยนกระเทียมลงไป นี่จ้าเราจะใส่หมูเพราะมีน้ำเดือดแล้ว แล้วก็ตักหมูลงไป
พูดชัดๆหน่อยจ้ะไม่ได้ยินนะจ๊ะ
เรา เราก็จะตักหมูลงน้ำ นี่นะ ตัก ตักหมู <laughs> ลงน้ำ เพราะว่าถ้าตักหมูไม่ลงน้ำ หมูจะหกตรงนี้ ต้องตักใส่หม้อ ตักหมูตามกำลังศรัทธา เสร็จแล้วเราก็ไปเททิ้งค่ะ เราทั้งหมดนี่นะจ๊ะลงน้ำแบบค่อยๆ เอ๊ะ นั่นแหละทุกคนก็รู้ว่ามันคือเห็ดเอาเป็นว่าใส่มันลงไป น้ำซุปที่ดีต้องใส่เนื้อลงไปก่อนนะคะ น้ำซุปจะได้หวานมาก แล้วเราค่อยใส่ผักทีหลัง เดี๋ยวนี้น้ำซุปจะอร่อยมาก เลิศเลิศปิดฝาหม้อ เราใส่ผัก ร้อยแล้วจ้าเราจะเปิดหม้อดูก่อน เราจะมาใส่ผักลงไป ผักบุ้งกันนี้ก่อน แล้วค่อยใส่นี่ทีหลังนะจ๊ะ เดือดมาก เดือดมาก วิ กดน้ำลงไปนิดนึง หลังที่มันเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ผักอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะคุณนชยา
ต้นอ่อนทานตะวันสดๆจากสวนจ้า
ส่วนใครคะ
สวนคุณแม่เองจ้าคุณลูก
นี่ ใส่ลงไปเลย เยอะๆแบบนี้ เดี๋ยวน้องก็จะหดตัว แล้วก็หวานมาก กินเป็นสลัดก็ได้ ต้มก็ได้ ผัดก็ได้นะคะทุกคน อร่อยมาก อร่อย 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 จะปิดฝาเขา แล้วมาดู ตอนสุดท้ายเรามาใส่กิมจินะคะ เนื่องจากกิมจิเราจะขลุกขลิกเราก็จะน้ำซุปใส่ลงไปในกิมจินะคะ กิมจินี้ซื้อจากท็อปนะคะ อืม สุกี้ แบบซุปเกาหลี กิมจิชิแก นะจ๊ะ แบบไทยๆ มาค่ะ พี่น้องทุกคน
เสิร์ฟแล้วจ้า